จ๋า ฮะ เร็วๆโอ้ย โอ้ยเร็วๆพันมามาให้ยายไปดูอะไร
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยจะแม่เนาะมามามา
มาเบิ่งนู้นนี่มาเบิ่งนู้นนี่
ใช้เบิ้งหยัง อุ้ย ไหน
ไปดีจะเกียมบอก
ไหนมันไปแล้วมันไปแล้ว
อยู่ใส่
นี่ไงนี่
ไหน
โอ้
ไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ ยมันไปละยั่งเนาะปัจจุบัน
ไม่อยู่แล้ว มันไปแล้ว
มันไปยั่ง
ไปแล้ว
มันไปใส่ล่ะ
ไปแล้ว มันไปแล้ว
อ๋อไปไหน โอ้ย
ยายสมอนเร็วๆช่วยช่วยหน่อย
โอ้ยช่วยช่วยโอ้ยตายละ
ช่วยเร็ว เร็วเอาล้วงนะ
นั่งจอบประเดี๋ยวนี้เอา
มือล้วง
เอา
คือหูว่าเขาเข้ามองนั่น ฮะ
เดี๋ยวเจ้าไปเห็นช็อตเด็ด
ทำไมรู้ว่าเขาเข้าไปวะ
มันนอนลงมันนอนลงเลยเลย
มันไปล่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันเข้าตรงนั้นล่ะลูก
เออ วิ่งมาปุ๊บ
ฮะ
วิ่งไปดึงมือเอฟชิดก่อนเพื่อนคอยในย่างเลนก่อน
ฮะ แล้วยายจะรู้ไหมนี่ว่ามันไปไหน
ดึงเสร็จเอาชิดมาอยู่ตรงนี้ ไปดึงมืดมา
ขวกระจนตกใจเลย
สักพักหนึ่งดึงเต๋อ
แล้วเจอยัง
มันไปแล้วมันไปละ
มันไป
ไปแล้ว
ไปไหน
ยัง
มันไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
ให้เบดูสิให้เบดูสิ
ไม่อยู่แล้ว
เอาเบมาดูส่องดู เออเรียกชิดมาส่องดู
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหน ดึงชิดมาดึงชิดมาลงดึงชิด
เอาดึงชิดมาชิดอ่ะ
ไม่ยังอีก
ไปมาอีกว่าเดี๋ยวนี้
เอาไปบ้างนะเจ้าบ่แล้วง่ายดอก โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกมันเนี่ย
ตัดคลิปอยู่
เอาไปส่องดูไปส่องดู
เบิ่งไอ้เพิ่นแหน่เพิ่นเอาไผ
เอามืดมาดึงมืดมา
เอาไปดึงมืดมา
บาดนี้เอา
ดึงมามือมาเบิดอ่ะเออ
เอาตัว
โอ้ไปไปไป ดึงมืดมาแล้วพี่น้องเลย
รอบที่สองอ่ะเด้นี่
เอาไปไปไป
ไปไปไป
เติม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 มา
ไปเลยใครอีก ไหน
ก้มดูเต๋อ
เติม
ฮะ
เต๋อเต๋อ
เติม
โอ้ตา
เต๋อเต๋อเต๋ออยู่ไหนทีนี้
โอ้ตาอยู่ใส่น้องมันเบิดแล้ว
เอามาเบิดบ่
โอ้โห
ไป ทำไมต่อไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นยังไง
เออเอามาเบิด
รอใครอีกเอาใครอีกแม่เปรี้ยวบ่
อ่ะเปรี้ยวก่อน
มาด่าด่าอย่าด่าไปด่าไปด่า
เนี่ย
เพดานมาแล้วผมไปเอา
มาลูก
ไม่ด่ามา
เพดานเลยเร็ว
ด่าไปด่ามา
ไม่ด่ามา
เพดาน
ไปด่ามาเออ เออ บอลอด บอลอดดึงทุกคน
รอด
ดึงทุกคนเลยมา
มามาเขาว่ามามา
มาเออมามา
มามามา
มาจูงมือแม่จะอุ้มพ่อยังมานี่
ไอ้เพิ่นจูงไอ้เพิ่นจูง
อย่าอมเขาเขาจะจูงเองเขาจะพาไปไหน
เออไป
ไป
เร็วไปสิเร็วไปสิเร็ว
แลนบัดนี้เอา
โอ้ยเนาะ
ทันขนาด
ไปไหนไปไหน
เออก้มลองดูเอ้ย
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างเออ
ไม่ ไม่ใช่
ไป
ตัวไหน
ไม่ใช่ไหนยายเห็นบ่
มันอยู่ใต้ดิน
เออมันอยู่ใต้ดินไหนยายไม่เห็นเลย ไหน
ไหน
ใส่อะ
มันไปไหนแล้ว
มันไปไหนโอ้ย
เอาไปอีกบัดนี้
โอ้ย ตายแล้ว
ไหน
เมื่อยน้ำเด้
โอ้ยเคยคำว่าเอ็ดมิน
เมื่อยน้ำเด้
โอ้ยคำตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ย
มาอีกจักรอบ สามรอบพอดีเป็นมงคลนะ
เขาไม่สนตัวใหญ่น่ะ
เออ
อ้าวตกรถแล้ว
ลืมแล้ว
มัน ไม่
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันอยู่ข้างล่าง
ต้องหาจิ้งจกอย่างเดียว ตาดึงออกหมดแล้ว หาจิ้งเหลนอย่างเดียวกัน
ตาหายหมดแล้วนั่น
แกะเหรียญจนมุนละเกิบนะ
มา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 
เบิ่งนู้นนะมันไปใส่แล้วมาเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวยายส่องก่อนเด้อยายหมอนส่องก่อนเด้อ
มาช่องมาช่องมันไป
มาส่องไปหรือยัง
มันไป
admin เดี๋ยวยายส่องละเด้อ นี่ไงมาส่องก่อนเอารถมาใส่แล้ว จ๋าเดี๋ยวยายจะเอารถมาใส่นะมันอยู่ตรงไหน
ไหน
ไหน
ดูดิ
โอ้ย
ไหน
ไหนไหนไหน เห็นบ่นี่เอาไม้มายายจะเขี่ยดู
ระวังเด้อมันออกมาเด้อ
เอาไม้มาเดี๋ยวยายเขี่ยดู เอา
ภาษาอะไร
ให้ยายเขี่ยไหม
ภาษาเรียกก็มา
โอ้ยไหนออกให้ออกไปใส่ป่ะนี่ แล้วมันอยู่ไหมนะ
ตัวเดิมนะครับผม ตอนนั้น
มันอยู่ไหม
กินแมงกระเบืออยู่นี่นะ
มันไปหมดแล้ว
แมงกระเบืออยู่นี่นะ วุ่นกันทั้งหน้า
มันไปแล้วยัง
รอบเดี๋ยวมานี่ก็วุ่นกันทั้งหน้าอีก
อ่ะเดี๋ยวยายจะรู้ไหมเนี่ย
ว่ามันกินแมงกระเบือ
โอ้ยายก็ไม่รู้ไหนจับตรงไหน
ตัวเดียวนี่นะ
ไหนไหนไหน ไหน พาไปใส่เด้อพี่น้องเลย โอ้ประกอบกับเป็นแล้วบัดที่นี่
เอา
เอา เฮ็ดได้บ่เนาะใส่ได้ไหมอะใส่แล้วก็หมุน หมุนด้วย มันถูกบ่หูมันน่ะนะ มันจับสองมือบ่ได้เออหมุนหมุนหมุนที่นี่หมุน หมุน หมุนมาทักไปหมุนไปทางแม่เปรี้ยวหมุนไปฝั่งแม่เปรี้ยวนู่นอันนั้นมันหมุนออก เอาไม่ได้ยายจะบอก เอาไม่ได้ยายหมอนบอกเร็วเร็วเร็วโอ้หมดหลายแท้
ไปไหนไปไหน
หมดเยอะเต็มรูน
ไปไหน
จับ
ไหน
เขาบอกว่าจับให้เขา
มันไล่มันออกมามันอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออ
มันอยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้มันหลับ
โอ้มันหลับเหรอไปเย่มันเหรอ
มันหลับ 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 ไหนยายหมอนจะแย่ดูสิมันอยู่ไหมเดี๋ยวยายแย่เออจ๋าโอ้ตายกู
สักมือสิได้เอาแม่ข้ามให้เพิ่นดมท้อง
ฮะโอ้ยหมดตัวน่ะลูกหมาออกมาเดี๋ยวหนูจะตกลงไปตรงนั้น มันเหยียบไม่ได้ลูกมันเหยียบไม่ได้ใช่ใช่ใช่ มันไม่ได้โอ้ยตาย
มันแย่ไม่ได้
เบ๊ะ ไม่ได้
อยู่ตรงนี้เหรอไหนมันมีอะไร
มดไต่
มดไต่เลย
มดแตกขึ้นมือออกมาแล้ววันนี้
มดทั้งนั้นเลย
ฝนไปแย่หมดมันก็เลยออกมา
มดแตกรังแล้วทีนี้
อุ้ยตามันหายหมดแล้ว
ออกมาแล้ว
โอ้ตาย
เป็นรังเลย
ไปแย่แบบไหนให้มดแตกออกมา
ใครแย่
ไม่ใช่หรอก
แตกลังแล้วทีนี้
ไม่ใช่
โอ้ยเมยน้ำเด้
เป็นยังไง
ไปนั่งหัวเราะจนเมื่อยนะ
เมยน้ำเด้
มาอยู่ร่มแล้วมาอยู่ร่มแล้วมันร้อน
มีหลานผู้เดียว <coughs> มีหลานผู้เดียวก็เป็นนกแก้วนกขุนทองเนาะสู่
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่เหรอ
อันไหนอันไหน
ไม่ใช่อันนั้น
ตัวไหน
มุมเก่าอีกแล้ว
ตัวไหน
อืม
โอ้มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
พิธา ปฏิบัติหน้าที่
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้ แย่หาแล้วทีนี้ มันหลบมุมไปอยู่ตรงไหน ไหน จิ้งหรีดนะคุณจับ
ผมเด้อผมเด้อเข่าผมเด้อ
วิ่งจูงมือคนนั้นวิ่งจูงมือคนนี้เลย
อืม
มันวิ่งไปทางไหนแล้วลูกจิ้งเหลนอ่ะ
แม่หมอนแม่หมอน
ตัวนั้นมันไปทางไหนแล้ว
ได้ยินไหมเมื่อกี้
ว่า
เอ้ย admin เอ้ยเนาะเอ้ยเดี๋ยวแอดมิน
เออ
นำมาเยอะนำมาเยอะ
แต่ละแรกแตกชึงแตกชึงแตกชึง
นำมาเยอะแล้ว
เอ๊ะแตกจึงแตกจึงแตกจึงอ่ะไป
แต่ละแรกแตก โอ้ มือดำมาเยอะ
โอ้โหดำมาเยอะครับผม
แต่ละแรกแตกชึงแตกชึง
แต่ เอากองบ่
โอ้ไหมเลย
เอากองบ่
โยนเลยโยนเลย
เอา
โอ้
ไม่
มาโยนมันจะถูกหัว
ไม่
กลัวรับไม่ได้
หนู
รู้อีกรู้อีกรู้อีก
เออหนูรับไม่ได้แม
แต่ละแรกแตก่ชึงอะควงไม้ควงไม้
จะบอกให้หนูโยนมันก็ถูกหัวหนูสิเขาบอกไม่ได้
มือดำมาเยอะ เขาฉลาด
เขาคือฉลาดแต่ว่าไม่ได
โยนไม้ไหมลูกโยน้ไม้ไหม โยนไม้ไหมลูก
โยนได้ไหมลูกโยนขึ้นข้างบนได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห
แต่
โอ้โหโยนโยนโยนไม้ไหมโยนไม้ไหม
อะยอด
เอาไม่โยน
โอ้ ยมันเราหูความเป็นหยังกระโดด
โอ้ยังบ่ยอมแพ้อยู่บ่
นี่จะรับจะนอนเลยดิ
โอ้
ยังบ่ยอมแพ้อยู่เลย
นู่น
โอ้
โอ้ <laughs> ของแถม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้